ประโยชน์ของผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปของเรานะคะ หนึ่ง เราจะประหยัดเวลา และสอง เราไม่จำเป็นที่จะต้องง้อแม่ครัวเลย เพราะเราสามารถควบคุมรสชาติอาหารให้คงที่เหมือนกันได้ทุกจานนะคะ สวัสดีค่ะ รสสุคนภัทรพาดานะคะ เจ้าของแบรนด์อีแซ่บอีสานค่ะ อีแซ่บอีสานของเราแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนแรกก็คือตัวอีแซบตัวอีแซบจะเป็นชุดหมูกระทะย่างให้เสร็จค่ะ ตัวนี้เป็นส่วนสำคัญที่เราจะสอนทำน้ำจิ้มทั้งหมด ห้า สูตรด้วยกันนะคะ น้ำจิ้มตัวนี้สามารถไปต่อยอดธุรกิจได้เลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มหมูกระทะ รวมถึงการทำซอสหมักนะคะ ทั้งหมด แปด รายการก็คือหมักเนื้อสัตว์ ได้แก่เนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อปลาปลาหมึกอะไรพวกนี้นะคะ ร้านอีแซบเนี่ยจะเหมาะกับลูกค้าที่เป็นข้าราชการหรือคนที่ไม่ต้องการที่จะย่างหมูกระทะทานเองนะคะ ส่วนที่สองก็จะเป็นตัวของอาหารอีสานค่ะ ตัวอาหารอีสานก็จะเป็นประเภทส้มตำ ยำ ลาบ น้ำตก ตับหวาน รวมถึงต้มแกง พวกนี้เราก็จะรู้อยู่แล้วนะคะว่าอาหารอีสานเนี่ยเป็นที่นิยมแล้วก็เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปอยู่แล้วค่ะ กลุ่มลูกค้าที่จะสั่งซื้อของเรานะคะ ก็จะเป็นหน่วยงานราชการออฟฟิศหรือคนที่ต้องการความรวดเร็วในการทานอาหารนะคะ ตัวส้มตำยำลาบ พวกนี้ก็จะเป็นลูกค้าทั่วไปที่ต้องการความแซ่บของอาหารอีสานอีสานเนี่ยเป็นอาหารที่ยอดฮิตที่ขายดีอยู่แล้วค่ะ แรงบันดาลใจในการเปิดร้านอีแซ่บอีสานของเรานะคะ เนื่องจากว่าเรามีผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปที่พร้อมจะเปิดร้านอาหารได้ทันทีนะคะ น้ำปรุงทั้งหมด สี่สิบ รายการของเรานะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น สี่ ประเภทใหญ่ๆนะคะ ได้แก่ประเภทส้มตำยำลาบนะคะ ประเภทต้มแกง ประเภทหมักทอดนะคะ แล้วก็รวมไปถึงน้ำจิ้มค่ะ น้ำปรุงของเรานะคะ อย่างประเภทตำนะคะ ก็จะเป็นพวกส้มตำเนาะ สามารถตำได้ทุกรายการเลยนะคะ เพราะว่าของเราจะมีซอสตัวเปรี้ยวและซอสตัวหวานที่สามารถไปผสมกันเพื่อที่จะตำส้มตำได้ทุกประเภทเลยค่ะ ประโยชน์ของผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปของเรานะคะ หนึ่ง เราจะประหยัดเวลาแล้วก็รวดเร็ว สอง เราไม่จำเป็นที่จะต้องง้อแม่ครัวเลยนะคะ เพราะเราสามารถควบคุมรสชาติอาหารให้คงที่เหมือนกันได้ทุกจานนะคะ อีแซ่บอีสานของเรานะคะ เริ่มต้นลงทุนอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทจนถึงหลักแสนนะคะลูกค้าสามารถเลือกตามรูปแบบการลงทุนของลูกค้าได้เลย อย่างเช่นแบบที่หนึ่งนะคะ ลูกค้าไม่มีหน้าร้านก็คือ Delivery อย่างเดียวเนี่ย ตัวนี้ลูกค้าลงทุนแค่หลักหมื่น ตัวที่สองนะคะ ลูกค้ามีโต๊ะประมาณ หก โต๊ะ หรือว่าเปิด หนึ่ง คูหานะคะ ตัวนี้อาจจะลงทุนหลักแสน หรือลูกค้าจะเปิดให้เต็มรูปแบบนะคะ ก็สามารถเลือกเปิดร้านอีแซ่บอีสานของเราได้เลยค่ะอีแซ่บอีสานของเรานะคะ อยู่ภายใต้บริษัทพร้อมปรุงจำกัดนะคะ ลูกค้าสามารถใช้แบรนด์อีแซ่บอีสานก็ได้ หรือลูกค้าอยากต้องการที่จะเปิดเป็นแบรนด์ของตัวเองก็ได้เช่นกันค่ะ อีแซ่บอีสานของเรานะคะก็จะอบรมให้ลูกค้าทั้งหมด สี่ อย่างที่สำคัญสำหรับร้านอาหารนะคะ ได้แก่ หนึ่ง การควบคุมสต็อก สอง การทำบัญชี หก ช่องสำหรับร้านอาหาร สาม การปรุงอาหารให้รสชาติคงที่ สี่ การส่งเสริมการตลาดค่ะ
ทางอีแซ่บอีสานนะครับจะช่วยเจ้าของร้านอาหารอีแซ่บอีสานในการสร้างเพจ Facebook การสร้าง ไลน์ แอดและการทำโฆษณาออนไลน์นะครับผลของการทำตลาดออนไลน์นะครับทำให้กลุ่มลูกค้าและกลุ่มผู้ประกอบการนะครับเจอกันง่ายขึ้นสามารถรับรู้โปรโมชั่นได้ง่ายและไวขึ้นครับอีแซ่บอีสานนะครับจะสนับสนุนด้านการโฆษณาออนไลน์ให้กับลูกค้านะครับอย่างเช่นการสร้างเพจ Facebook นะครับการสร้าง ไลน์ แอดการทำโฆษณาออนไลน์ใน Facebook และก็ใน ไลน์ แอดนะครับ ไลน์ แอดเราสามารถใส่แผนที่พิกัดของเราเข้าไปได้นะครับใส่เมนูเข้าไปได้แล้วก็เบอร์โทรนะครับแผนที่นี่ก็จะทำให้ลูกค้าสามารถเดินทางมายังร้านของเรานะครับได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะครับก็ลูกค้าที่มีเวลาน้อยๆสามารถเลือกชมเมนูผ่านทาง ไลน์ แอดก่อนได้เลยนะครับและสามารถสั่ง กับทางผู้ประกอบการทาง ไลน์ แอดได้เลยครับซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยว่าการตลาดออนไลน์ณทุกวันนี้ครับมีอิทธิพลมากกับสังคมเรา